เขาบอกไว้ว่าผู้ที่มีความสวยสง่าจะต้องใส่เสื้อสีขาว ตัดสีส้มลายปลาทองเลี้ยงปลาทองสองตัวในเวลาเดียวกัน ติดกิ๊บดอกไม้สีม่วงและที่สำคัญที่สุดของคนที่สวยที่สุดคือ หน้าเทาเหมือนเอาปูนซีเมนต์ทาหน้ามาก ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Queen lanla ค่ะวันนี้สีกลับมาแล้วกับ skin ที่โคตรแพงเลยห้าร้อยบาทอีสัตว์กับ skin ปลาทองโกเมียวนะคะว้าปลาทองสองตัวเลยวันนี้สีจะมาตบพวกไม่สวยนะคะ สวยกี่โมงให้บอกมึงสวยค่ะเหมือนเอาปูนซีเมนต์กับแป้งผงช็อกมาทาหน้าอีดอกหน้าขาวมาก เอาอีละจวนอีนี่มึงเจอกูแน่ เข้าเกมมาแล้วว้าย skin สวยมากโอ้โอ้ตาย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  skin สวยมากค่ะทุกคนดูความเป็นปลาทองมากอยากเจอรันจวนคนแรกจะเลยเพราะอินมันปากมาเสียกูอีเหี้ย เอ้ย โหขึ้นอ่ะมันต้องอยู่ข้างบนแน่ๆเดี๋ยวสีจะไปลองอยู่ข้างบนนะคะฮัลโหลอันนี้ก็ถูกกดสมาร์ทพี่มาดู skin สีก่อนไหมสี skin สวยมากเลยนะมันเอา ปั่นเครื่องแต่งในอีไลอ๋อโดดไปแล้วเดี๋ยวลงตามเลยค่ะมานี่นะเอิร์ธมินหาผู้ชายกลับมานะนี่เนี่ยโอ้ยเอานกมาไม่ใช่เหรอมองมองมองอะไรอยากเจอดีเหรออยากเจอดีอ่ะ สีตามมาแล้วรอสีด้วยรอสีก่อนอย่าพึ่งนะเอา เอา เอาพับ ลงมาให้ก่อนก็ได้ ตาย <laughs> สมน้ำหน้าวายห้องวีล่ะแหมมาที่นี่เพราะอยากลงห้องวีใช่ไหมได้เดี๋ยวสีจัดให้ <laughs> อยากลงห้องวีก็ไม่บอก <laughs> อยากลงห้องวีก็ไม่บอกนะสีจัดให้เลยค่ะห้องวีสำหรับพี่โอ้ยหยุดดิสิกูแหลกเดี๋ยวกูหลีดเขาเมืองเนี่ยหยุดเด็ดนั่งไปเลย โอ้ยแหลกเพราะอีลาคนเดียวเลยอีสัตว์ ปาผีเสื้อตัวนี้ก่อนหูใครมาหยุดนะใครมาไม่ให้มาหยุดนี่นะโอ้ โอ้ทำอะไรทำเอา เออเออพุ่งหลอกป้าเอา เกาะอะไรเอ่ยเกาะอะไรเอ่ยจะทำอะไรอ่ะเอาช่วยกันไปแล้วเหรอช่วยกันแล้วเหรอจะทำยังไงโอ้ยมันทิ้งขี้กากขี้เกินไปด้วยอีน่ารังเกียจที่สุดบอกไปนะอีเชลโลกเชลโลก โอ้ยอีต้อยวีไลก่อนเดี๋ยวมัน ดูดนก <laughs> เสร็จกูแน่ หมุนอะไรไม่ปล่อยจ้ากูเก็บสี่ค่ะวันนี้ <laughs> โอ้โอ้โอ้ไปโอ้โอ้โอ้อะไรวะ โอ้ยโอ้ยแหลกแหลกมากตอนกูอัดกูตอนว่ากูนั้นกูไม่ได้แหลกขนาดนี้นะ โอ้ยมันไม่เครื่องปั่น เอออีไลเราปล่อยทิ้งไว้ดีกว่าใครจะมาช่วยก็ช่วยไปนะคะเราจะไปล่าอีกคนปั่นตรงนั้นก่อนโอ้โหเครื่องเครื่องพังไปก่อนเลยเครื่องแม่งโอ้ยดูดวิญญาณกูมากเกือบไปแล้วนะมึง <laughs> เกือบไปแล้วนะตรงนั้นน่ะหยุดปั่นบัดเดียวนะไม่ให้ปั่น บินหาคนไม่สวยโอ้ยติดใครนะอ้าวอีตอยบอกนะเจ้านายมึงอยู่ไหนตอย เจ้านายอีทองกวาอยู่ไหนทองกวาอาทองกวาอยู่นั่นอีทองกวากลับมานะ มาเล่นจ่อยทำไมฮะอ้าว เออทองกวาอยู่ไหนกันเนาะทองกวา ทองกวาไม่เห็นเลยทองกวานี่เนี่ยมึงไม่เห็นเลยอีดอกกลับมาใครให้หนีกลับมาค่ะหนีทำไมกลับมาก่อนกลับมา เอ้ยกลับมาค่ะกลับมาใครให้หนีจ๊ะเอาเอาเอาลูกกูลงอะไรทางนี้เดี๋ยวโอ้ยอีบ้า กลับมานะทองกวาใครให้ไปอีทองกวาอี mechanic กลับมาโอ้ยพังไม้เกะโอ้ยติดโอ้ย ไม้เกะกับพังแม่งไปก่อนเลยเกะกะที่สุดโอ้ย อีกกล้องถ่ายเนี่ยมันก็เลิกแหลกสักทีเดียว กลับมาโอ้ยกลับมาทองกวากลับมาเฮ้ยทองกวากลับมาเอ้ย อีทองกวามึงเครียดแล้วนะ โจ๊กเก่งก็แบบนี้แหละมึงสมควรตาย ใครบอกให้จูเก่งใครบอกให้เล่นเก่งมานี่นั่งแต่หักอยู่นี่ไปซะ ปาผีเสื้อไปก่อนนี่ไหนไหนแล้วเราก็บินส่งหาผู้ชายปาผีเสื้อบินขึ้นไปข้างบน สีเบื่อสีอยากทำอะไรมา สีอยากเต้นอะเราล้างปีศาจสีก่อน <laughs> น่ากลัวมาก อ่ะล่างหน้าค่ะมาแล้วเราก็เริ่ม การแสดงเลยค่ะ
C'est une fille d'ailleurs, née dans un autre monde, sans aucune lueur, pas de fleurs.
อ้าวมาแล้ว เว้ยยังเต้นไม่หนำเจอเลยอ๋อกูไม่ช่วยนะกูไม่ช่วยมันเลยเฟยแล้วมันเลยเฟยแล้วเออจะจะกดก่อนไหมเออจะจะจะมาผีสลอกมาผีสลอกเอาจะ โอ้ยหนักใจเพี้ยงเหรอ โอ้ยช่วยทันเหรอช่วยทันแล้วไงคะช่วยทันแล้วไงมานี่ <laughs> มานี่ นี่เนี่ยเธอชักสิจะหนูอ้าวมึงกดก่อนทำไมนี่บ้า ทองโอ้ นี่ปั่นไฟกันเก่งอีพวกเคียนี่กลับมาน่ะทองกวาตายแล้วก็ไปกันเถอะนะ ตายแล้วก็นั่งไปสู่สุคติที่นรกนะบ๊ายบายเหรอ โอ้ยอีดอกเป็นคนบ้าเลย ศาสตราจารย์อยู่แถวนี้มาเอามาถับไปแล้ว โอ้ยยังไม่เจอรันจวนเลยมันปากแซบตั้งแต่ต้นเกมแล้วยังไม่เข้าเกมโอ้ย ยังทิ้งลกลากมาอีกนะรังเกียจเดียดฉันจริงๆเลย รันจวนออกมานะได้ข่าวปากนี้ตั้งแต่ต้นเกมมีลูกคุณหนูตกอับอีขายยาบ้ากูไม่เชื่อมึงหรอกว่าขายน้ำหอมนะกลับมานะกลับมา เอ้ยลูกอีรันจวนมันอยู่ข้างบนแน่ๆเลยอ้าว เดี๋ยวกูยังไม่ได้ขึ้นเข้าไปข้างบนเลยมึงลงมาแล้วเหรอแหม โง่จริงๆเลยนะมึงเนี่ย <laughs> มานี่นะเออ skin สีฟ้าด้วย skin สีฟ้าแล้วไงอ่ะกูมี skin เขียวแล้วกัน skin แพงแล้วกันอีลูกคุณหนูอ้าว ฉีดน้ำหอมทำไมอ่ะเออเหรอ อ้าวโดนหลอกไปแล้วนี่เดี๋ยวมึง โอ๊ยอีน่าปูสิไม่อีน่ามันมาไม่สวยอ้าวมึงกลับมานะ บอกว่าใครไม่สวยอีดอกนี้ต้องโดนตบ ไม่สวยกูเหี้ยแล้วหน้าดีกว่ามึงแล้วกันอีเหี้ย ปากก็หมาหน้าก็เหมือนหีอ้าวกลับมาทำไมนี่เนี่ยมึงปากดี <laughs> ปากดีเหรอมึงทำเป็นปิกเปอร์ก่อนมานี่มา ปากดีตั้งแต่ต้นเกมแล้วมึงเนี่ยคนอย่างมึงสมควรโดนที่สุดเลยอีเหลนจวน ไม่ดิ้นน่ะเหรอ ถ้าไม่ดิ้นกูพาถ้าไม่ดิ้นกูไม่พานั่งตรงนี้นะเออไม่ดิ้นทำตัวดีมาก ศาสตราจารย์อยู่ไหนฉันได้เครื่องตีอัตโนมัติมาแล้วโอ้โอ้โอ้แหลก ฉันได้เครื่องตีอัตโนมัติมาแล้วศาสตราจารย์อยู่ไหนคะศาสตราจารย์ฉันอ้าหูขึ้นโอ้โอ้โอ้หยุดแหลกสักทีเด้โอ้ย โอ้ยนั่งไปก่อนเลยหนึ่งศาสตราจารย์อยู่ไหนนะกลับมานะโอ้ย จะกดยกแล้วไม่ได้กดป้า เปล่าปิปเปอร์ไปก่อนโอ้ยหูขึ้นอยู่ไหนวะ อ้าวหูดับ อยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะพงพีอ้าวหูขึ้นวอลปิเปอร์วอลปิเปอร์วางสิอีสัตว์เอออ้าวอยู่นู่นจะไปไหนจ๊ะกลับมากลับมาบอกให้กลับมากลับโอ้ย พงติดอีโก้ จะช่วยเหรอจะช่วยจะช่วยเหรอกูไม่ช่วยจะไม่ช่วยกูไม่ช่วยกลับมานะกลับมาวิ่งตามผู้ชายวิ่งเนี่ยโอ้ยไม่โดนไม่โดนอยู่ไหนแล้ววะกลับมานะกลับมาสิดูชุดสีก่อนชุดสีสวยไหมแล้วผีสีก็สวยนะอย่าเพิ่งหนีสีอย่าเพิ่งหนีสีอ่ะปังปิกเกอร์เอา มาช่วยช่วยเลยอืมนี่เนี่ยมึงหน้าเหมือนหมาโอ้ย ไปมาใช้อะไรตอนนี้เนาะมาใช้อะไรตอนนี้เนาะ ศาสตราจารย์ได้ข่าวอ่ะเล่นเด๋อนี่ก็เด๋อตายตามกันไปเลยนะคะ เอาจะไปไหนพังไปก่อนเลยกิกะ <laughs> ไหนไหนลันจวนน่ะมันก็ไม่อยู่แล้วแล้วมึงกูน่าเวทนาเหลือเกินน่ะมาเดี๋ยวสีพาไปนั่งภาษีเวทนาในการ ดุกลีลูกรถของมึงนะคะ อ่ะนั่งตรงนี้ไปห่ำจะได้แข็งๆนะคะอ่ะ ส่วนอีรันจวนรู้สึกว่ามันน่าจะหลุดไปแล้วนะ ถ้ารันจวนไม่อยู่สีก็จะทำในสิ่งที่สีชอบทำคือการเต้นนะคะ เดี๋ยวสีจะไปมาตรงนั้นแล้วก็เต้นต่อนะคะ เออปาปาถึงปะวะ จะขึ้นได้ปะวะ เออ ปาอ่ะถึงถึงเออทีนี้ก็รอถึงอ้าว เดี๋ยวคุณไม่ได้เต้นเลย เออ งั้น เออขอลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันสีสีในคลิปหน้านะคะ อาทิตย์หน้านะคะ กูยังไม่ได้เต้นหาอะไรเลย
C'est une fille d'ailleurs, née dans un autre monde, sans aucune lueur, pas de fleurs ni d'amour. C'est son monde à elle seule, sans souci, elle est amie avec la licorne qui ose.